นี่ครับ ตอนนี้อยู่สนามปั่น เฮ้ยไม่ใช่สนามวิ่งเนี่ยไม่ใช่สนามปั่น นี่นี่นี่กำลังวอร์มกำลังวอร์มนี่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  วันนี้ผมมีหัวลากมาด้วยนะเนี่ยเนี่ยหัวลากหัวลากผม นี่หัวลากหัวลาก นี่กำลังวอร์มกลับบ้านครับผม เนี่ยต้องมาต้องมา นี่นี่ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศอ่ามันน่ามาไหม แล้วเธอ ไม่มาเนี่ยเสียใจ ให้ดูบรรยากาศเต็มที่เต็มที่นี่นี่ดูดูสนามเขาอ๋อเป็นไงเป็นไง นี่นี่โหปลอดภัยปลอดภัยนี่นี่ สวยไหมนี่นี่นี่ นี่ เป็นไงเป็นไง นี่นี่นี่ ดูดิ สนามหน้ามาจะตาย